สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเกนซ่า Channel อีกแล้ว ไม่ใช่เกนซ่าดิ I am KEN เนี่ยวันนี้มาเที่ยวกับน้องๆที่ฝึกสอน <laughs> มาสามคนวัยรุ่น วันนี้มีกินเลี้ยงอยู่บ้านรุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยไปตอนนี้มานั่งเล่นก่อนบรรยากาศอยู่ห้วยเสนงสุรินทร์นะฮะ อะไรนะ
เย็นกินเหล้าเช้ากินนม
เออ <laughs> นี่ครับโอ้โหบรรยากาศดีโคตรน่านั่งเล่นมาก ผมไม่ได้มามันสามสี่ปีได้แล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ถนนข้างหลังเนี่ย นะยังเป็นเขาเรียกอะไรอะ ทรุดโทรมอะเป็นหลุมตอนนี้เป็นลาดยางสวยงามนะฮะบรรยากาศดีมีคนหาปลาด้วย นะฝั่งนู้นรู้สึกจะมีคนถ่ายรูปด้วยนะฝั่งนู้นอะตรงนี้ ถ่ายรูป
เออ
แฟด
คนละเท่าไหร่เมื่อวาน
มันมีแฟดด้วยนะเมื่อกี้
คนละเท่าไหร่ เบียร์เบียร์เท่าไหร่
ไปดูบรรยากาศนี่กันปะ
แล้วเดี๋ยวก็พอ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านรุ่นพี่แล้วนะฮะตอนนี้เราได้รับมอบหมาย <laughs> เขินกล้อง <laughs> ตอนนี้เราได้รับมอบหมายให้ เขาเลยนะหมักหมักหมูใช่ไหมเตรียมทำซอยจุนะฮะซึ่งผมกินไม่เป็นแบบนี้ เราต้องกินสุกๆสุกๆแต่ว่าเขาน่าจะทำให้เราอยู่แหละเพราะเรากินดิบไม่เป็น เราเบียร์เต็มนะแต่ผมก็ดื่มไม่เป็นอยู่ดีก็กินได้แค่เป๊ปซี่โค้กนะฮะรอรอ <laughs> เยอะโหเดือดฮัก โอเคพนักงานมาแล้วนะดูกัน
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte.
เมนูแรกเสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรนะซอยจุใช่ไหม
ซอยจุ
ซอยจุ
เอาวิธีการกินแซ่บ
วิธีการกินครับ จับผักมา
กินเสร็จแล้วก็นอนกันนี่แหละเนาะ
จับ
นอนเลยนอนยาว
เอ่อจิ้ม
ๆดูหน้าคนกินนะครับ เอา
<laughs> งับ มีความคล้ายซาซิมิเนาะ
นะนี่มันซา
อันนี้คือซาซิมิเมืองไทย
ซาซิมิอีสาน
ซาซิมิเมืองไทยครับ
แต่น้ำจิ้มไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ
เป็นไง
อ่า
ขาดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเสียบ สาวๆมาตามแล้ว
สาวๆเดินผ่านมา
เย้ สาวๆมาแล้ว มาสายจังเลยนะคะ
จับแล้วยังดูนี่เลยเนาะ ครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้พักไหมเนี่ยโย ไม่ใช่มาถึงก็มานี่เลยป่ะ
อ่ะถามก่อน
ปาด
เอาอะไร
อ่ะ
เอาอะไร
สวัสดีครับ
มาซอยจุ้กับพี่ก่อน
เอาอะไรล่ะ
เอา
นี่ก็ยังจะถามอีกเหรอ
ส้มไปไหนไม่เห็นส้มเลยอ่ะ มายัง
น้ำเปล่า
<laughs> สวยลูก
พี่เด็ดไหมล่ะ
ตอนนี้วงก็พร้อมแล้ว
ถ้าพี่ไม่เด็ดนะโยเด็ดไหม
คนประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะมาอีก
แต่ละคน
<laughs> เลี้ยนดีเลยนะครับ
ถ้าพี่ไม่เด็ดโยเด็ดนะ
ทำยังไงให้เขาทิ้ง
เด็ดไม่เด็ดอะโดน
อาหารก็กินเบียร์แล้ว
เออเด็ดยังไงให้เขา
เดี๋ยวเราดูต่อไป นี่ครับ มาดูผู้ชายเด็ดๆครับ เด็ดจริงฮะ
ผมเด็ดนะครับ
ผมเด็ดนะฮะ เพจไหมฮะ
ห้องเอหนึ่งเลย
<laughs> โยหน้าใสขึ้นเยอะเลยอะ ใช้อะไรครับ
นั่น
<laughs>
จัดอะไรยังวะไอ้ส้มลองไม่ได้
เซนเซอร์ เซน เซนเซอร์ครับ เซนเซอร์ครับ
อยู่ไหน